สเต็กเนื้อ เก้าสิบเก้า ค่ะ ถ้าเป็นสเต็กเนื้อที่อื่นต้องร้อยกว่าบาท แต่พี่มองว่ารายได้ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็อยากกินของดีอ่ะ พี่มองว่าทุกคนก็มองอย่างนี้เหมือนกัน พี่ก็เลยทำให้ทุกคนได้ทานในราคานี้ สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๊นะคะ จากร้านคนใหม่บาร์ค่ะ อยู่ที่ตำบลท่าล้อค่ะอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านนะคะ เป็นคนที่ชอบดื่มชอบทานสเต็กไปด้วย ก็เลยอยากทำร้านออกมาแนวแบบสเต็กการ์เด้น เหมือนเรานั่งกินหน้าบ้านนะคะ นั่งกินแบบชิลๆสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยไปเรียนจากเชฟมา เป็นเชฟเยอรมัน น้ำสเต็กอะค่ะ จะเป็นสูตรเฉพาะของเชฟเขาที่ที่มาสอนนะคะ คือหน้าตากับราคาสเต็กของร้านเราอะค่ะ ราคาเนี้ยคุณหาไม่ได้ตามข้างทาง แล้วก็หน้าตาเนี้ยที่พี่หาที่พี่กินมานะ ไม่มีแน่นอนค่ะ ซึ่งที่นี่จะขายดีก็คือเป็นตัวสเต็ก pork chop กับสเต็กเนื้อค่ะ เริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาท pork chop หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ สเต็กเนื้อ เก้าสิบเก้า ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ทานของดีๆอะค่ะ ในราคาที่แบบเรากินได้อะถ้าเป็นสเต็กเนื้อที่อื่นต้องร้อยกว่าบาท แต่พี่มองว่าอย่างพี่ก็รายได้ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็อยากกินของดีอะถูกไหมคะ พี่มองว่าทุกคนก็มองอย่างนี้เหมือนกัน พี่ก็เลยทำให้ทุกคนได้ทานในราคานี้ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีเมนูยำน้ำปลาร้าซึ่งเป็นสูตรของพี่เอง แล้วก็กับแกล้มไก่คั่วพริกเกลือค่ะ สูตรของเราจะไม่เหมือนที่อื่น ตัวคั่วพริกเกลือเนี่ยค่ะ ร้านอื่นๆที่เขาใช้เขาจะใช้เป็นหอมกระเทียมทั่วไป แต่ของพี่จะใช้เกล็ดขนมปังค่ะคั่วกับพริกกับเกลือค่ะ ซึ่งคุณสามารถทานได้ทั้งหมดทั้งจานเลย ซึ่งเป็นเมนูขายดีมาก แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือลาบหมูกรอบยำคนใหม่ของเราซึ่งจะไม่เหมือนใครนะคะ ก็จะมีเส้นแก้ว มีกุ้ง มีหมูยอ มีไข่แดงอย่างเงี้ยค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ ซึ่งสปาเกตตี้ของเราจะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมา คือของเราเนี่ยจะเป็นขี้เมาแบบฝรั่งฝรั่งอะค่ะ จะใช้มะกอกดำเห็ดแชมปิญองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาทานดูค่ะ ร้านพี่เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ ถึง สี่ทุ่ม ซึ่งตอนกลางวันนะคะ มีกาแฟ มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีอาหารจานด่วนให้ทุกคน ในส่วนของตอนกลางคืนนะคะ ลูกค้าก็สามารถมานั่งทานสเต็ก แล้วก็ดื่มเครื่องดื่ม เหมือนบรรยากาศเรานั่งกินหน้าบ้านกันนะคะ ตั้งอยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.เขาดินค่ะ หาง่ายมากๆค่ะ อยู่ริมถนนเลย เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เก้า ขอฝากร้านน้องใหม่ด้วยนะคะ ร้านเราเพิ่งจะเปิดได้แค่หนึ่งเดือนเองค่ะ แต่อยากให้ทุกคนลองมาทานค่ะ เพราะร้านเรามีให้เลือกหลากหลายนะ มีสเต็กอร่อยอร่อย แล้วก็มานั่งดื่มเครื่องดื่มกันได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ